วันนี้นะคะหนูก็จะพาทุกท่านมาที่วัดเทพพลประดิษฐารามกันค่ะ ซึ่งเดิมนะคะชื่อว่าวัดสิริเทพพลค่ะ สร้างในราวปีพศสองสี่หกศูนย์ จากการสืบค้นประวัติพบว่าการสร้างเมืองเวียงคุกในสมัยของพระเจ้าอนุรุทธราชกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ครองนครเวียงจันทร์ ต่อมาหมื่นกางโฮงเจ้าเมืองเวียงคุกได้บูรณะปฏิสังขรณ์ให้เป็นที่พักอาศัยของพระภิกษุสามเณร และหลังจากเมืองเวียงคุกถูกยุบให้เป็นหมู่บ้านก็ไม่ได้รับการบูรณะอีกเลยค่ะ จนกระทั่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันบูรณะขึ้นมาใหม่ และใช้ชื่อว่าวัดเทพพลประดิษฐาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดทุ่ง พุทธศิลป์ที่สำคัญก็คือพระธาตุทรงปราสาทยอดเจดีย์ก่ออิฐถือปูนสององค์ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเวียงคุก ตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ สิมใหม่นั้นได้สร้างขึ้นอยู่หน้าพระธาตุ เป็นสิมสมัยใหม่แบบรัตนโกสินทร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอเจอกันใหม่ค่ะ